ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อชินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวธรรมกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายเขาคงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่เป็นอย่างไรบ้างคะชีวิตที่ผ่านมาได้น้อมระลึกถึงความตายบ้างหรือเปล่า เวลาผ่านไปแล้วในแต่ละวันแต่ละวันและสิ้นปีไปแล้วจนขณะนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะเราทั้งหลายนั้นได้เคยคิดบ้างหรือไม่ว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรบ้างวันนี้เย็นนี้เราจะทำอะไรบ้างแต่สิ่งเหล่านี้นะคะการคิดไปล่วงหน้าโดยที่ไม่อยู่กับกุศลแม้ในขณะนี้ย่อมพลาดโอกาสได้ค่ะเราก็คงเข้าใจคำพูดนี้นะคะเพราะสิ่งเหล่านี้คือเราศึกษากันมาเป็นประจำว่าเวลาตายสถานที่ตาย โรคที่ทำให้ถึงความตายอิริยาบถที่จะตายนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถรู้ได้แต่หากบุคคลใดนะคะที่เจริญอานาปานสติอย่างมั่นคง รู้ชัดในลมหายใจเข้าในลมหายใจออกในชีวิตอย่างต่อเนื่องบ่อยๆบ่อยๆย่อมสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าจะตายที่ลมหายใจเข้าหรือลมหายใจออกค่ะสิ่งเหล่านี้ยังไม่ใช่สาระที่สำคัญค่ะสิ่งสำคัญคือต้องมีสัมมาทิฏฐิรู้ชัดว่าในการเจริญกุศลต่างๆนั้นเป้าหมายสูงสุดคืออะไรนะคะจากการที่ศึกษากันมายาวนั้นก็คงตอบได้แล้วนะคะคืออนุปาทาปรินิพพานจะตายที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรด้วยอิริยาบถใดเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนาคืออนุปาทาปรินิพพานไม่ไปสู่โลกไหนๆค่ะแต่การจะก้าวไปถึงที่สุดแห่งทุกข์นั้นบุคคลเหล่านั้นจะต้องมีการศึกษารู้ชัดทั้งในรูปธรรมและนามธรรมซึ่งในความเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิย่อมรู้ชัดอะไรนะคะก็มั่นคงกันแล้วนะคะรู้ชัดในอริยสัจสี่นี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาค่ะและรู้ชัดในอะไร ในขันธ์ธาตุอายตนะที่มีแล้วในอดีตจักมีในอนาคตและในปัจจุบันนี้ก็เป็นเรื่องของทั้งสามกาลนะคะซึ่งแน่นอนนะคะหากรู้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่สามารถค่ะที่จะก้าวไปสู่ความรู้ชัดอย่างแท้จริงได้เพราะอดีตเราก็เพลินมาแล้วในอนาคตก็เป็นเป้าหมายของความหวังอยากเป็นนู่นเป็นนี่บางครั้งก็ตายเสียก่อนยังไม่ทันถึงเวลาเลยเช่นเย็นนี้อยากจะไปทานอาหารกับเพื่อนที่ร้านอร่อยอร่อยแต่ปรากฏว่าเที่ยงก็ตายเสียแล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะเราจึงต้องหมั่นพิจารณา ในอภิณหปัจจเวกห้าประการ ซึ่งต้องทบทวนแล้วแล้วเล่าเล่าใช่ไหมคะ นั้นคือข้อคิดที่ทั้งบุรุษสตรีคฤหัสถ์ก็ตาม รวมทั้งบรรพชิตก็ตาม ควรพิจารณาเนืองเนือง ซึ่งผ่านไปหนึ่งปีเป็นอย่างไรคะ เรารู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้น หรือชราธรรมตาเกิดขึ้นคะ นั้นหมายถึงว่าหากเรามีการศึกษาและใส่ใจอย่างต่อเนื่อง เราก็จะเห็นเลยว่าไม่ใช่แค่หนึ่งปีแล้วจะไม่แก่ตัวนะคะ แค่หนึ่งวันก็เป็นความชราไปแล้ว หรือช่วงเช้ามาถึงสายก็เป็นชราแล้ว แต่นี้ก็เป็นการกระตุ้นเตือนในช่วงเวลาที่ยาวพอสมควรเลยนะคะ นั้นคือหนึ่งปีผ่านไป ชรานั้นย่อมปรากฏชัดมาก ในวัยเด็กนั้นชราไม่ค่อยปรากฏชัด เพราะความที่ต้องมีการเติบโตของกลุ่มกลาปรูปที่เป็นการเติบโตด้วยกรรมจิตอุตุและอาหารที่ยังบริบูรณ์พร้อมอยู่ ซึ่งนั้นเราก็มองไม่เห็นว่านั้นคือชราเช่นกันค่ะ ตั้งแต่ยังลงสู่ในครรภ์อันเป็นกาลละต่อด้วยอัพพุทธะเป็นต้น และเป็นอย่างไรคะออกจากครรภ์ก็จะเห็นอีกสภาวะหนึ่งนะคะ ครบบริบูรณ์ด้วยส่วนแห่งศีรษะแขนขา ซึ่งนั้นก็คือสั่งสมบุญไว้อย่างอเนกนะคะ จึงได้มีโอกาสบริบูรณ์พร้อมในอวัยวะทั้งสามสิบสองประการค่ะ แต่ถ้าเราไปดูในผู้พิการแล้ว เราจะเห็นเลยว่าบางกลุ่มนั้นแม้แต่ศีรษะก็มีความแปลกประหลาด แขนขาก็หายไป นี้คือกรรมให้เกิดเป็นมนุษย์ แต่อกุศลกรรมที่ได้สั่งสมไว้มาก ก็มาเบียดเบียนทำให้อวัยวะบางส่วนเสียหายไป ตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนคลอดออกมาค่ะ ก็ยังดียังมีโอกาสได้เป็นมนุษย์ออกมานะคะ หากมีจิตใจที่สมบูรณ์บริบูรณ์ หากได้โอกาสดีๆนะคะ ได้คบสัตบุรุษ ก็มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะ และก้าวไปสู่ความชราตามลำดับค่ะ เมื่อมีชราปรากฏแล้ว ส่วนใหญ่เป็นอย่างไรคะ เข้าสู่ความป่วยไข้ พยาธิธรรมตา จึงเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาเนืองๆ ว่าเรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บป่วยไปได้นะคะ ยิ่งในขณะที่อายุมากแล้ว ปรากฏชัดเจนค่ะ ตื่นขึ้นมายังลืมตาไม่ขึ้นเลยค่ะ ในบางวัน หรือลุกจากเตียงไม่ได้ ในที่สุดก็อาจจะเป็นผู้นอนติดเตียงอยู่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้หากเราพิจารณาบ่อยๆ หากความเป็นไปอย่างนี้ปรากฏเกิดขึ้น ความทุกข์ใจก็จะน้อยลง แต่ถ้าไม่พิจารณาแล้ว โอกาสเกิดอย่างนั้นมีกันอยู่ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์พราหมณ์ หรือเศรษฐีมีเงินเพียงไรนะคะ สิ่งเหล่านี้เราก็เห็นกันอยู่ในชีวิต ฉะนั้นการพิจารณาบ่อยๆนั้น จึงเป็นกรณีที่ทำให้เรานั้นไม่มัวเมาในความไม่มีโรคค่ะ ความแข็งแรงและความมีสุขภาพดีนั้นเป็นของชั่วคราวค่ะ แต่สิ่งที่มีในปกติก็คือความเป็นผู้มีโรคค่ะ จะน้อยหรือมากก็มีอยู่ โรคหิวไงคะนะคะ บางคนนั้นมีโรคหิวเป็นประจำค่ะ เพราะไม่มีอาหาร เนื่องจากบุญที่ทำเอาไว้น้อยในทานกุศล จะหากินแต่ละมื้อแต่ละคราวนั้นก็แสนยาก ฉะนั้นในการพิจารณาสิ่งเหล่านี้นะคะ เราไม่ค่อยจะคุ้นชินกับคำว่าโรค บางท่านนั้นไม่เคยเป็นโรคอย่างอื่นนะคะ เช่นพระพากุลในอดีตนั้นเป็นกรณีพิเศษนะคะ ไม่เคยฉันแม้สมอดอง จนอายุร้อยหกสิบนั้นเป็นบุคคลพิเศษนะคะ แต่เราล่ะจะเป็นอย่างนั้นได้หรือไม่ ก็ต้องหมั่นพิจารณาเอาไว้ค่ะ เป็นความไม่ประมาท แล้วในเรื่องของความแก่นั้นเนี่ย หากเราไม่พิจารณาเอาไว้บ่อยๆ เราก็เห็นกันอยู่นะคะ เมาในความเป็นหนุ่มสาว หรือความเยาว์วัย และบางคนก็คิดว่าเดี๋ยวอายุสักเจ็ดสิบเราถึงจะศึกษาพระสัทธรรม สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นความประมาทอย่างยิ่ง โอกาสจะมาถึงวาระอย่างนี้ มันเป็นไปได้หรือไม่คะ เห็นกันอยู่ใช่ไหมคะ วันที่สามสิบเอ็ดมีการเสียชีวิตกันบ้างหรือเปล่าคะ มากเลย วันที่หนึ่งล่ะคะ มีการเสียชีวิตกันมากหรือเปล่า ก็มีอยู่ทั่วโลกนะคะ ฉะนั้นไม่มีหรอกค่ะว่าวันสิ้นปี วันต้นปี วันกลางปี แล้วจะไม่มีการตายไม่มีเลย ในข้อสามจึงต้องหมั่นพิจารณาเนืองๆนะคะ มรณะธรรมตา ก็คือมีความตายเป็นธรรมดา เราทุกคนนั้นล่ะค่ะ ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ จะได้ไม่มัวเมาในชีวิต จะได้ไม่ประมาทในชีวิตค่ะ และเมื่อคิดบ่อยๆ ก็เป็นกุศล เพราะเป็นมรณานุสติ อย่าทำให้จิตเศร้าหมองนะคะ ในการคิดถึงความตาย เพราะอะไร นี้คือพระธรรมคำสอนและบุคคลที่คิดอย่างนี้บ่อยๆ นั้นก็คือผู้ที่เข้าถึงธรรม ก็ควรจะปรุงแต่งโสมนัสให้เกิดขึ้นว่าเราได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมและน้อมนำมาพิจารณา อย่าทำให้เป็นเรื่องเศร้าโศกนะคะ เมื่อมีความตายเกิดขึ้น มีความเสียหายเกิดขึ้น นั้นก็คือต้องมีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ไม่มีใครนะคะที่จะไม่มีการพลัดพรากในโลกทั้งสิ้น เมื่อเกิดมาแล้วก็ย่อมมีความพลัดพราก หรือที่เราเรียกว่าปิยวินาภาวตาค่ะ จึงต้องพิจารณาเนืองเนือง บางคนนั้นถูกพ่อแม่ทิ้งตั้งแต่คลอดออกมาแล้วนะคะ ในถังขยะ ขณะนั้นไม่มีโอกาสรู้เลยว่าตนเองนั้นจะต้องพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักที่สุดนั้นคือมารดาบิดาค่ะ แต่เมื่อเติบโตขึ้นมามีการเข้าไปยึดถือบุคคลโน้นบุคคลนี้ อันเป็นภรรยาบ้างสามีบ้างทรัพย์บ้างสิ่งเหล่านี้ค่ะ ก็ต้องพลัดพรากทั้งสิ้นนะคะ โดยเฉพาะการพลัดพรากที่ต้องพรากแน่นอนก็คือชีวิตของเรานั่นเอง เมื่อสิ้นชีวิตก็ต้องพลัดพรากจากของรักนานาประการทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ นั้นก็คือต้องพลัดพรากเป็นปกติธรรมดา จึงควรมาเกิดอีกหรือเปล่าคะ หรือควรแสวงหาที่เกิดอีกไหม ในเมื่อเกิดทุกครั้งทุกคราวก็เป็นอย่างนี้ การไหลไปแห่งกระแสของธรรมะ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับไป สิ่งนี้จึงดับไป ในกระแสแห่งธรรมะที่ยังไหลไปอยู่ ตามปกตินั้น จึงต้องมีความสูญเสียและความพลัดพราก แต่ในปฏิจจสมุปบาทฝ่ายดับนั้น เป็นเรื่องของการพิจารณาโดยการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดเข้าถึงนิโรธสัจค่ะ ไม่ใช่เรื่องของการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักนะคะ จึงต้องพิจารณาบ่อยๆใช่ไหมคะว่าชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายน้อยนิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มากรวดเร็วอย่างไร เช้ามี สายไม่มีซะแล้วค่ะ ไม่ได้อยู่ในโลกนี้แต่ไปสู่ที่ไหนล่ะคะหากยังมีเหตุปัจจัยอยู่ก็ย่อมไปต่อแต่ถ้าสิ้นเหตุปัจจัยหรือดับเหตุปัจจัยอันเป็นไปในปฏิจจสมุปบาทฝ่ายดับแล้วก็ย่อมไม่ไปที่ไหนอีกเลยนะคะ ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายน้อยนิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับแค้นมากจะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญาเห็นไหมคะว่าถ้าไม่มีปัญญาแล้วไม่สามารถจะอย่างรู้เลยว่าชีวิตนี้มันเล็กน้อยจริงๆเช้ามีสายไม่มีซะแล้วนะคะบ่ายมี เย็นไม่มีซะแล้วสิ่งเหล่านี้เราจะทำอย่างไรดีคะ พระองค์ก็ตรัสว่าควรกระทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี อายุของมนุษย์นี้น้อยนัก จำต้องไปสู่สัมปรายภพ ควรกระทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์สัตว์ผู้เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนที่เป็นอยู่นานย่อมเป็นอยู่ได้เพียงร้อยปีหรือจะอยู่เกินได้บ้างก็มีน้อยอายุของมนุษย์ทั้งหลายน้อยคนดีควรดูหมิ่นอายุนั้นเสียควรประพฤติดุจคนที่ถูกไฟไหม้บนศีรษะ ฉะนั้นการที่จะไม่มา แห่งมัจจุราชไม่มีเลยนี้ตัดเอาบางส่วนนะคะจากอารกานุสาสนีสูตรในอังคุตตรนิกายสัตตกะนิบาตค่ะซึ่งนี้คืออดีตเหตุของพระมหาสัตว์ผู้ประเสริฐค่ะท่านเป็นศาสดาที่ชื่อว่าอารกะศาสดาซึ่งมนุษย์ในยุคนั้นอายุแค่หกหมื่นปีค่ะท่านยังแสดงในเรื่องของความเป็นผู้มีอายุน้อยเอาไว้และคนจะพิจารณาได้ก็ต้องอาศัยปัญญาเท่านั้นค่ะและทรงแสดงทั้งในการเปรียบเทียบเปรียบประดุจน้ำค้างบนยอดหญ้านะคะฟองน้ำที่แตกเร็วอันเกิดจากฝนที่ตกหนักหรือรอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำเป็นอย่างไรอะคะกลับเข้าหากันเร็วมากใช่ไหมคะหรือแม่น้ำที่ไหลลงจากภูเขาย่อมไหลอย่างรวดเร็วและเชี่ยวกรากเป็นต้นนะคะจึงเป็นเรื่องของผู้มีปัญญาจริงๆนะคะที่จะพิจารณาได้ ดังที่ทรงตรัสในยุคที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ฟังว่าบุคคลที่ไม่ประมาทคือบุคคลที่ในการหายใจเข้าและพิจารณาถึงความตายว่า อาจจะไม่มีการหายใจออก หายใจออกก็ไม่มีโอกาสที่จะหายใจเข้า นั้นคือผู้มีสติสัมปชัญญะที่ดีค่ะค่ะ เมื่อเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะเห็นได้ชัดว่าผู้ที่มีสติสัมปชัญญะนั้นก็ต้องอาศัยปรโตโฆสะค่ะ คือศึกษาพระธรรมคำสอน จึงจะน้อมมาโยนิโสมนสิการได้บ่อยๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องฝึก ไม่ฝึกไม่สามารถจะเกิดเองได้เลยค่ะ ฉะนั้นในการกล่าวซ้ำไปซ้ำมา บางท่านอาจจะรำคาญว่าไม่ต้องบอกด้วยว่ากล่าวแล้วหลายครั้ง ก็เพื่อจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องใส่ใจน้อมนำมาพิจารณาใคร่ครวญค่ะ เพราะเป็นทางที่จะออกจากความทุกข์ทั้งปวงทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของทุกขอริยสัจและเมื่อมีทุกขอริยสัจอยู่ที่ไหน สมุทัยอริยสัจก็อยู่ที่นั่นล่ะค่ะ เพราะแม่กับลูกนะคะ แม่นั้นรักลูกมากกว่าลูกที่จะรักแม่ เช่นเดียวกันค่ะ เจ้าตัณหานั้นพระองค์เปรียบด้วยแม่ผู้ให้กำเนิดทุกขอริยสัจซึ่งมีอวิชชาคือตัวกรรมเป็นประดุจพ่อ เป็นอย่างไรล่ะคะ อุปทานขันธ์ห้าเกิดจากสิ่งดีหรือเปล่าคะ เปล่าเลยค่ะ เกิดจากความไม่ดีทั้งหมดนะคะ การไปสู่ภพทุกคราว จึงเป็นกองทุกข์ทั้งปวงค่ะ ส่วนการพิจารณาในเรื่องของกรรมสกตา ซึ่งต้องพิจารณาว่าเรามีกรรมเป็นของตน เราทำกรรมใด ดีก็ตามชั่วก็ตาม จะต้องเป็นทายาทของกรรมนั้นนะคะ ไม่มีใครนะคะ ที่จะมาเป็น ผู้กำหนดเราได้ นอกจากกุศลกรรมที่เป็นไปทั้งทางกาย ทางวาจา และก็ทางใจ หรืออกุศลกรรมที่เป็นไปในทวารกาย วาจา และใจเช่นกันค่ะ หรือที่เป็นไปในกุศลกรรมบทสิบ หรืออกุศลกรรมบท ทั้งสิบ หรือเป็นไปในปุญญาภิสังขาร อปุญญาภิสังขาร อาเนญชาภิสังขารนะคะ นั่นก็คือการปรุงแต่งที่เนื่องด้วยกุศลหรืออกุศลก็แล้วแต่นะคะ ในทวารกาย วาจา และก็ทางใจค่ะ ซึ่งการที่เราได้พิจารณาในเรื่องของกรรมนั้น เราจะเห็นได้ชัดว่าเป็นการกำจัดมิจฉาทิฏฐิใช่ไหมคะ นั่นก็คือกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิด ทำให้เรานั้นรู้ชัดตามความเป็นจริงว่าไม่มีใครทำให้นะคะ อย่างเช่น อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขาราปัจจยาวิญญาณัง ไปจนถึงความเกิดแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ มีด้วยอาการอย่างนี้ ก็จะเป็นการกำจัดอุเฉททิฏฐิที่มีความเข้าใจผิด ยึดผิดว่าเราไม่อยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีเหตุปัจจัยอยู่ สิ่งทั้งปวงนั้นก็เกิดขึ้น เพราะอาศัยเหตุปัจจัยนั้นเองนะคะ ส่วนบุคคลที่ได้พิจารณาบ่อยๆว่าอวิชชาดับสังขารจึงดับ เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ ไปจนถึงความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนั้นมีได้ด้วยประการอย่างนี้ ก็จะกำจัด สัสสตทิฏฐิที่เห็นผิดว่าธรรมะมีการหมุนไปอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อเหตุปัจจัยนั้นดับ ธรรมะเหล่านั้นย่อมดับเป็นธรรมดา อุปทานขันธ์ห้าดับได้ เพราะการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดบริบูรณ์พร้อม จึงเป็นการพ้นจากทุกข์ทั้งปวงค่ะ ก็ขอให้มหากุศลที่ทุกๆท่านได้ร่วมกันศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ขอให้เข้าถึงอายุ วรรณะ สุขะ โภคะ และพละ อันเป็นกำลังแรงความเข้มแข็งที่จะทำให้ข่มขจัดได้ แม้แต่กำลังแห่งมาร ทำให้สามารถดำเนินชีวิตที่ดีงามปลอดโปร่งเป็นสุข บำเพ็ญกิจด้วยบริสุทธิ์และเต็มที่ไม่มีกิเลสหรือความทุกข์ใดๆ จะสามารถบีบคั้นครอบงำได้ ได้แก่อะไรคะ ตอบได้หรือเปล่า วิมุตติค่ะ คือความหลุดพ้น หมดสิ้นอาสวะ หรือก็คือเข้าถึงอรหัตผลค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนา ในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน โดยง่าย โดยพลัน โดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกทุกท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ